ได้เวลาของวิถีเด็กอ้วนนอนหลับกลางวันแล้วนะคะ นิ่งเป็นหลับขยับเป็นกิน ตอนนี้หนูหลับแล้วค่ะ หลับปุ๋ยเลยค่ะ ขอบคุณ FC ใจดีทุกท่านที่เอ็นดูลูกสาวนะคะ ตอนนี้ได้กินกล้วยอิ่มนอนหลับแล้วจ้าแม่ๆ ขอบคุณนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็จะมาป้อนกล้วยของคุณแม่แอนนะคะ ใบบัวสวัสดีค่ะ จ้า ใบบัวจะกินกล้วยนะคะ ตอนนี้ก็ป้อน order ให้คุณแม่รอบกลางคืนก่อนนอนให้เจ้าใบบัวนะคะ ขอบคุณที่แม่แอนเมื่อช่วงกลางวันท่านเมตตาปิด order ให้ลูกสาวนะคะ บรรยากาศยามเย็นค่ะ ก็ก่อไฟไล่ยุงให้กับเด็กน้อยนะคะ ใบบัวขอบคุณแม่แอนก่อนอีกครั้งเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะก่อน
สวย
จ้าสวย
ยำอยู่
โอ้ หนูเคี้ยวอยู่จ้า ขอบพระคุณแม่แอนที่เอ็นดูลูกสาวนะคะ ขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คุณแม่คะลูกสาวได้ทานแล้ว เมื่อตอนกลางวันก็นอนหลับปุ๋ยเลยนะคะ นี่นะคะ ก็พ่อควานป้อนไปเรื่อยๆนะคะ
ก็แอบไปกินหลายวี
<laughs> ไหนใบบัวขอบคุณค่ะแม่แอนก่อนค่ะลูก
สวย
ดังๆ เสียงดังๆ ค่ะลูกสาว
เสียง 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 เคี้ยวอยู่
เคี้ยวอยู่เหรอคะ
เคี้ยวอยู่ เคี้ยวอยู่ เสียงนะ เสียง
ค่ะ ขอให้แม่แอนสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอบคุณแม่ FC ทุกท่านที่เข้ามาร่วมสนับสนุนกล้วยปันสุขให้กับลูกสาวนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ขอบคุณนะคะ เมนูก่อนนอนของลูกสาวได้ทานแล้ว วันนี้ก็มีหญ้าอะไรนะพ่อ หญ้าเครือใช่ไหมคะ มีหญ้าเครือค่ะ ให้ลูกสาวทานก่อนนอนนะคะ ขอบคุณนะคะ
ตัดไม้
กดไลค์กดแชร์ค่ะ เป็นกำลังใจให้เจ้าบัว ใบบัวบ๊ายบายแม่ๆ ก่อน บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบาย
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 บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
เอา